โอ้แล้วดูพี่คิงเขาตั้งรูป Discord ดิโห เปลี่ยนได้แล้ว
คนที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวรบกวนกดไอ้ตรง
โอ้
ไอ้ข้อความครับขวามือบน
เฮ้ย เพื่ออะไรดูดิ
สำหรับคนที่ยังไม่
คนดูคน stream อะไรรีคง
ไม่เห็นข้อความนะ
recap เยอะแยะพี่ชาย โอ้โห ที่แต่ไม่เป็นไรผมผมไอ้เงี้ยผมเท่อยู่แล้วอ่ะ เออผมเท่มาแต่ไหนแต่ไรแล้วอันนี้ตั้งแต่ประมาณมห้ามหกอ่ะ เนี่ยผมเท่ผมเท่มานานแล้วผมรู้ตัวอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวๆเนาะ
ไม่ดีหรือว่าเขาพูดเรา
เมื่อกี้พี่กิงพูดแล้วนะครับ
ยังไม่ได้พูดเลย
เมื่อกี้พูดนะแต่ว่าตอนนี้เงียบไปแล้ว
ว่าใครมีข้าวบ้างมีใครมีข้าวบ้าง มีข้าวว่าเจเอเจนมีข้าวเพื่อนเออมีข้าวเพื่อน
ไม่มีเพื่อนในตัวไม่มี
ขาดใครสองคนอะ <coughs> น้อง ดูคนแน่หน่อยดิ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมเริ่ม สิ่งที่จะเข้ามาก่อนแล้วกันจะได้ไม่ต้องถามกันเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดให้ถามด้วย
ขาดจิน
กับกับ
จินเข้าวะ
มาช่วยกันแก้กัน
จริงจริงเขาแล้วจริงเขาแล้วตอดป่ะไม่เห็นชื่อตอดเลยวอลเลย
สำหรับเรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ในเมือง
ตอดหนึ่งอ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกสิ่งที่อัปเดตก่อนภายในระยะเวลาไม่เกินวัน
ตอนมันมาเอาของแล้วนะ
แต่ว่าไม่อยู่ในวอลตอนนี้ใครออกวอลอ่ะ
วันจันทร์วันอังคารนี้ อ่า
กูออกก่อนนะกูฟังอยู่
ก็คือพวกงัดร้านงัดบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะเข้ามาแล้ว
เออไอฟอร์ดไอฟอร์ดไอฟอร์ด
วันจันทร์ แต่คิดว่าวันจันทร์น่าจะต้องประชุม
ตอดกับใครวะเมื่อกี้
อ่าประชุมแก๊งในสภาก่อน
ที่ตอดตอดอะ
ไอ้ตรงนี้ก็จะเล่นเล่นกันแบบไหนอะไรแบบไหนแต่ว่าน่าจะได้งัดกันจริงๆก็วันอังคารไม่ว่าจะเป็นแก๊งครอบครัว หรือว่า ประชาชนก็อาจจะมีแต่ว่า
ฟังนะครับฟังนะครับกูคนหนึ่งอ่ะยังไม่อยากกันร้าน ง่ายๆแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดถ้าเกิดทุกคนใน STAR TOWN ต้องการก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจัดให้ดูเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนเดี๋ยวผมจะทำให้แบบว่า ชุมชนไม่อยากงัดร้านอ่ะเดี๋ยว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 
ก็จะมีทั้งแบบเป็นลูปแล้วก็ เป็นแจ้งเวลามันจะมีสองแบบเลย
สองแบบนะครับสองแบบ
นะครับอันนี้ก็น่าจะเดี๋ยวรอ
ขี้เกียจก็ใช่
ประชุมสภาอีกทีหนึ่งว่า
ถูก
สามารถใช้ปืนได้เท่าไหร่ในในกิจกรรม
อู้อู้อู้ปืนมาแล้ว
แต่ปืนนะคิดว่าน่าจะเปิดให้เล่นแล้วครับแต่ว่าน่าจะ น่าจะจำกัดจำนวนกระบอก
เออ
ต่อกิจกรรมต่อสตอรี่
<laughs> ได้เวลา
เพราะว่ามันงัดร้านมันเข้ามาแล้วไงมันก็ต้อง
ลองของ
มันก็ต้องควรเปิด เปิดเปิดเปิดให้เล่นแต่ว่าก็คงไม่ไม่ได้เต็มสล็อต
ปวดหัวแน่งานนี้หลายแก๊งเก่งหลายแก๊งเก่ง
มีแยกชายหญิงครับ มีมีแยกชายหญิงด้วยตัวทั้งงัดร้านงัดบ้าน แต่ว่าหญิงก็สามารถเล่นเล่นรวมได้นะแต่ว่าก็จะมีงัดร้านหญิงด้วยแต่ว่าก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ประมาณนั้นครับ ก็จะมีแบบขึ้นแบบลูปเลยลูปเนี่ยอาจจะมีสองล้านแต่ส่วน ส่วน ไอตัว ตามเวลาเนี่ยจะมีประมาณ เจ็ดถึงสิบ เดี๋ยวชี้แจงอีกทีหนึ่ง ก็ประชาชนก็มีครับก็ถ้าใครเคยเล่น STAR TOWN ก็มีงานร้านของประชาชนด้วย แล้วก็ทั้ง คิดว่ามีปืนครับปืนน่าจะเข้ามาแล้วทุกกิจกรรมเลย แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่า เข้ามาแต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้เล่นครบเต็มยี่สิบห้าสล็อตนะอาจจะ ยัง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 ไม่ชัวร์ว่าจะกี่สล็อต จะจะสามารถเล่นได้กี่กระบอกในหนึ่งกิจกรรมหนึ่ง story เพราะยังไงมันขึ้นแก๊งมันแจกปืนอยู่แล้วไง ยังไงผมทำให้มัน สมบูรณ์ได้แบบไม่ไม่ไม่ได้มากเกินไปไม่ได้น้อยเกินไปอยู่แล้วครับ ยังเป็น fight ตรงอยู่ครับเพราะว่าเดี๋ยวอัปเดตระบบ fight ตรงเข้ามา อาทิตย์ ต้นอาอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับก็จะได้เล่นอะไรมากมากขึ้น
อืม
สำหรับตัว ตัว fight ตรงแบบแบบแบบ story นะครับ ชิง land วันวันศุกร์ครับ ชิง land วันศุกร์เออแล้วก็เรื่องชิง land เนี่ยสำหรับแก๊งที่ยังไม่ได้ลงคือมันไม่ได้ใช้ของตัวเองเลยนะ มันจะเป็นการของอัน no limit หมดเลย ที่จะให้ชิงกันแค่อาจจะต้องเสียเงินในการซื้อ เพราะว่าอยากให้เล่นกันแบบแบบสนุกจริงๆ เพราะว่าเข้าใจถ้าใครเคยเล่น ถ้าใครเคยเห็นชิงบ้านตัว STAR TOWN นะครับคือมันจะใช้ของเยอะมากๆผมเองก็ไม่อยากให้ มาเสียของกับกับมันเยอะมากๆจริงๆอ่ะเลยเลยเลยคำนวณแล้วว่าเดี๋ยวให้ซื้อแล้วก็ให้เล่น unlimit กันไปเลยจะได้สนุก อันเนี้ยอันเนี้ยจริงๆอ่ะสภาน่าจะแจ้งแล้วแหละแต่ว่าอันนี้ผมแจ้งแจ้งอีกทีหนึ่ง
ใครเอาพอสไปวะ
วันศุกร์หน้าครับวันศุกร์หน้าก็คือวันที่
ผมเอามาไปเจนมาเอามาได้หรอก
ไอเอาไอไอไอ
ไปเลยไปเลยไปเลย
มันจะไม่ทันไง
บอยบอยปลดล็อกรถหน่อยดิ
ก็คือวันที่สอง
เอาพาวเลยก็ได้นะพี่จินเดี๋ยวผมเอามอนไป
ไม่เอาไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยว
จะได้เตรียมพร้อมกัน
ไปไอเบล
ด้วย ชิงแลนด์งัดร้านงัดบ้าน ที่จะเข้ามาแต่แต่แต่งัดร้านเนี่ยเดี๋ยวจริงๆอะมันเข้ามาแล้วครับแต่ว่ารอสภาเดี๋ยวสภาเขา น่าจะไปคุยกันอีกทีนึงว่า กิจกรรมใช้ปืนได้เท่าไหร่เพราะว่าก็ไม่อยากให้มันมากเกินไปแบบใช้ได้ห้าใช้ได้สิบเงี้ยมันก็เยอะเกินไปอาจจะหนึ่งสองหรือไม่ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องรอประชุมสภาอีกทีนึงครับสำหรับตัว
อืม
งัดร้าน ตัวงัดบ้านก็จะมีรูปแบบสองสองรูปแบบนะมันก็จะมีแบบงัดบ้านปกติกับงัดบ้านแบบใหม่แบบใหม่เนี่ยก็ต้องก็ต้องก็ต้องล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 องไปเล่นกันดู โอเคน่าจะเข้าใจหมดแล้วส่วนตัว อ่า story ที่ถามเรื่องเรื่องอุ้มใช่ไหมครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเดี๋ยวต้องรอระบบใหม่ก่อนตัวตีกันแบบแบบ fight ตรงครับแบบรูปแบบใหม่ที่ผมเคยพูดไป ก็จะมี gameplay ให้มันเล่นมา gameplay ให้เล่นแบบใหม่เยอะอยู่เหมือนกันตรงนั้น ตายยากขึ้นแล้วก็ หลายหลายอย่างมากๆ
ปวดหัวเตอ
โอเค ก็ ประมาณนี้ส่วนใครมีคำถามอะไรถามเข้ามาเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมไล่ตอบทีละอันเลย งั้นร้านครอบครอบครัวกับร้านจริงๆมันมีทั้งแยกและ แยกครับแยกแยกแยกแต่ว่าน้อยนะครอบครัวน้อย
ถามอะไรครับให้ผมถามเรื่องอะไร
เพราะตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ให้แยกแหละแต่ว่าแยกดีกว่าแต่ว่าก็
เดี๋ยวคำถามที่ทุกคนอยากรู้เดี๋ยวคนในดิสก็จะถามเองแหละเดี๋ยวรอดูเลยไม่ต้องให้ผมถามหรอก
อาจจะน้อยกว่าแก๊ง ค่อน ค่อนข้างเยอะ ปลดใบปลดใบก็
เรื่องใบเขาประชุมเมืองมึงเรื่องใบ
ไม่ไม่น่าเกินวันที่หนึ่งครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมี
พวกไอ้จินอะไรมันขี่มันนี่ไปแล้ว
เดี๋ยวรอเคลียร์ใบเก่าให้หมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มปลดครับเคลียร์ใบเก่าก็น่าจะไม่เกินพรุ่งนี้
ตลกอะไรเนี่ย มึงมึงอย่าพากูรั่วได้ปะเขาประชุมเมืองไอ้เหี้ยไม่ใช่
ทุกทุกอย่างเลย
ticket น้อง โหสติหน่อยน้อง
สคริปต์มีแก้ไขเรื่องเรื่องเรื่อง
ได้สามพี่เมฆได้สามได้สาม
lag ใช่ไหมครับเรื่อง lag ผมคิดว่ามันมันก็นั่งคุยกันอยู่ว่าถ้าแก้ไม่ได้ก็น่าจะต้องลดลดสล็อตคนครับให้อาจจะเหลือสักพันสี่ก่อนพันสองพันพันสี่พันสามพันสองลองต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองดูเพราะมัน
กดไปสองแล้วกดไปสองแล้ว
lag จริงๆผมเข้าใจครับ โปเกมอนก็อยากเอาเข้าครับ <laughs> แต่ว่า มันก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันมันมีปัญหาเรื่องถ้ามันเอาเข้ามาแล้วมันมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์หรือว่าอะไรครับมันก็ มันมันมันก็ไม่ไม่ไม่เลยไม่อยากรีบเอาเข้ามา แต่ว่าทำทำพวก ไอ้นี่ไปแล้วพวก ตัวใหม่ๆไว้แล้วแต่มันก็ยังไม่ได้สวยขนาดโปเกมอนครับ ปล้นยังไม่ได้ครับ ดูตอนนี้เปิดยายดิดดิดยังอ่ะ
พี่ stream ยังพี่เดี๋ยวผมขอสองวันแต่ขอให้มันเชื่อมไอตัว license ของ Rockstar ก่อนเพราะว่าตอนนี้บางคนเขา ติดในเรื่องนี้อยู่ก็เลยยังยังย้ายไม่ได้พี่
จริงๆปืนปืนพวกปืนนะครับปืนบวกมันตีติดง่าย มากๆแล้วนะ อยากให้มีร้านขายของตรงเลี้ยงฮิปโปโดลองจดไว้แล้วกันนะเนี่ยเผื่อถ้ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เอาเข้าได้ก็เอาเข้าได้เลย ตัวตามพี่ทันอยู่ใช่ไหม
ทันทันอยู่พี่
แบตตามทุกคนตามชนะ ไม้คีลอยครับ ตอนนี้ปล้นยังไม่มาครับ กาชายังครับ ค่า พี แอล สูงมากอยู่ต่างประเทศเหรอครับอันนี้เป็นเพราะอะไรอ่ะโด
พี่อีกทีนึง
อ่าที่เขาบอกว่าอยู่ต่างประเทศแล้วค่า พี แอล สูงมาก
อยู่ต่างประเทศที่ค่าเปรียสูงมาก อ่าลองลองลองทักมาส่วนตัวได้ไหมเดี๋ยวผมให้ ไอ พี ไปอีกตัวนึงครับ มันต้องใช้ ไอ พี อีกตัวในการเล่น ของต่างประเทศนะ
ปล้นอีกนานครับต้องต้องรอหลังอุ้มเลย
กูไม่ได้เปิดไมค์โอ้ ทางต่างประเทศต้องใช้วาร์ปคาเฟ่ครับ เล่น
ก็เดี๋ยวให้โดจัดการพี่อันนั้นไม่เป็นไร
นี่คือไอทีปิดไปแล้วไม่ได้ให้ใช้
ไข่มุก
ต้องใช้วาร์ป วี พี เอ วาร์ปคาเฟ่เท่านั้น
โอเคโดก็ไปตอบ ผู้เล่นหลักข้อข้อความแล้วกัน แล้วก็
เดี๋ยวผมลองทักถาม
ให้พี่ซีช่วยทำเออเออ ไข่มุก ไข่มุกมัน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 น้อยเลยครับตอนนี้ แบตจดไว้ก็ได้นะเดี๋ยวไปคุยกัน สล็อตแก๊งสามสิบสล็อตใช่ไหมครับคือตอนนี้มันมันก็ เดี๋ยวผมลองคุยกับพี่ต้าส่วนตัวดูว่ามันมันมีแก๊งไหนที่ยังคิดว่าถ้าเปิดสามสิบเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียด้วยครับ ใจผมว่าก็อยากอยากอยากให้เปิดแหละแต่ว่าเดี๋ยวผม คุยกันแล้ว ให้พี่ต้าเรียกประชุมวันจันทร์แล้วกันพร้อมไปกับ อ่าตัว งัดงัดร้านงัดบ้าน ว่ามัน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 ได้ไหม รถเฟอร์วงล้อจะ รถรถเฟอร์วงล้อไอตัวรถเฟอร์ใช่ไหมครับน่าน่าจะไม่มีแล้วครับ เก็บรถเลเบลมันตอนนี้มันเก็บไม่ได้ใช่ไหม
ใช่พี่
ใช่พี่
อืม ควรไหมเนี่ยหรือว่าเดี๋ยวจดไว้ก็ได้แบตจดไว้ก็ได้เดี๋ยวไปคุยกันเพราะว่ามันมันมันน่าจะมันณณณตอนนี้มันน่าจะยังไม่มีผลต่อ story หรอกมั้งถ้าเพิ่มเข้าไปอะนะ
ถ้าฝาก
เออ เรือปลาน้ำลึก สมมติ ก็ต้องลดน้ำหนักเหรอ อันนี้อันอันอันนี้แบตจดไว้ก็ได้เรื่องเรื่องเรื่องเรือปลา เรือเรือน้ำลึกอะไอตัวปลาน้ำไอปลา โอเคเดี๋ยวผมเพิ่มให้เลยไอตัวโปกไอโป๊กเกอร์นะ
เฮ้ย
แบตตามพี่ทันอยู่ใช่ไหม ตอนนี้อยู่ที่ ที่ที่เพิ่ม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 โต๊ะโป๊กเกอร์นะ
มา สามสิบเหรอสามสิบซ้อนเหรอ
เออลองดี โดนี่คืออะไรไอช่วงรีเมืองเห็นปะหลังรีอะบางคนเข้าติดโค้ดยี่แปดหรือห้าหก
สักครู่พี่
ตามพี่ทันกันด้วยเด็กทุกคนเลย
เข้ากันเยอะนะ
มันน่าจะอัดกันจนล้นคิวอะพี่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใช่ไหมมันจะมีคิวนอกกับคิวใน บางทีคิวในเต็มแล้ว แล้วก็โดนอัดจนล้นคิวนอกอีกอะไรเงี้ยครับ
โอเค รถประกอบรถประกอบ บี สอง ก็คือรถรอบที่แล้วปะ ใช่ไหมหรือว่าตรงไหน อันนี้ผมไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยว ซี พี ยู รันสูงอันนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับคนออนในประเทศแหละครับน่าจะต้องลดลงเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย ก่อน เรื่องอัพสล็อตแก๊งกับครอบครัวเนี่ยเดี๋ยวรอวันวันจันทร์เลยครับเดี๋ยวรอประชุม ในประเทศ การดำน้ำพอปรับเรทได้ไหมมันมันมันได้น้อยใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่
หรือว่ามันมันเป็นแบบไหน แต่ว่าแบตจดไว้ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวไปคุยกัน
ทุกอย่างอะ
อยากให้เสียงรถประกอบ ลั่นๆเหมือนรถในร้านค้า เดี๋ยวผมลองดูให้แล้วกัน โดตอนนี้รถใครทำอยู่อ่ะมึงต้อง ลองลองลองดูแล้วกันนะ
โอเคเดี๋ยวผมบอกพี่เขาให้
มีแอดมินทำงานตลอดครับแต่ว่าก็เพิ่งเพิ่มเข้ามาอีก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 สองคน เข้าใจครับอันนี้ผมผมผมต้องขอโทษด้วยเพราะว่ามันมันจริงๆช่วงที่เพิ่งเปิดนะครับ เมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะ เก็บรถเลเบลเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มให้เลยแล้วกันเพราะว่าไม่คิดแล้วไม่น่าไม่น่ามีปัญหาต่อ story ครับ แต่ว่าถ้าถ้ามี story เกี่ยวกับการอุ้มหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะต้องเอาออก แต่มันผมงงชัด โอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมดูให้เรื่องเรื่องสวัสดิการสตรีมเมอร์นะครับ
ติมติม ติมมีเบอร์สภาใช่ปะ
โดนไหนที่ตอบได้
ติมติมลองถามให้หน่อยว่าของของเรานี่เขาเลื่อนอะไรไหมไม่เลื่อนใช่ปะก็คือสองทุ่มครึ่งตามตรงเวลาใช่ปะ
โอเคเราถามให้
เออถามพี่หน่อย เพราะเห็นสภาปิดทำการอะไรเงี้ย
มันคือยังไงมันคือยังไงครับรถประกอบตอนที่ที่อยู่ในอยู่อยู่ในตู้ใช่ไหมครับ
ถ้าไม่ตรงบ่อยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวลองลดลดสล็อตดูครับคิดว่าน่าจะหาย
เป มาสิบบาท
พี่มันปล่อยจบแล้วมันบอกไม่เห็น
พี่ให้หน่อยเกี่ยวกับของประชาชนได้ไหม คือมันเปื่อยอะมีแต่หาสี่หาเซิงกับตีตู้ไฟอยากให้ใส่ใจประชาชนบ้าง
จากประสบการณ์การเล่น FiveM มาสามสี่ห้าปี
โดนเรื่องย้ายดิสอะจัดหาสักคนหนึ่งทำ
ตอนน่าจะครบแล้วนะไอเนี่ยมากำลังเข้ามาแล้ว
คือ โอเค
อยู่หน้าเพลงน่าจะครบแล้ว
เรื่องเรื่องเรื่องเขาเรียกว่าอะไรเรื่องของเรื่องของประชาชนหรือแก๊งอะผมว่ามันไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะหรอกครับสุดท้ายอะไม่พ้นตี กับเรื่องเรื่องที่แบบว่า หาต้องหาคอนเทนต์กับตัวเองอะเพราะว่าสิ่งที่จะทำให้คุณไม่เปื่อยคืออะไรรู้ปะ คือ community
ตีปกติพี่ตั้มตีปกติ
โอเคครับ คือเพราะเพราะฉะนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะคุณตัวตัวเราเองหรืออะไรเงี้ย
สองทุ่มครึ่งตีปกติเลย
เพราะว่าอย่างตัวผมเองก็รู้ว่าสิ่งที่น่าเบื่อหรือไม่น่าเบื่อคืออะไรการที่สิ่งที่มันไม่น่าเบื่อคือเราเราคุยกับคนหรืออะไรกับคนนี่แหละแต่ว่าการที่ถ้าเกิด ตัวแบบตัวเราเองอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยในแต่ละวันอ่ะรอให้ รอให้แบบว่ามีอะไรมาป้อนอะไรเงี้ยผมผม
ยังไม่ได้เซ็ตของไหม
ผมพูดเลยนะว่าไม่ไม่ไม่มีไม่มีทางที่จะแบบว่า
บ้างหน่อยพี่ติ๋มผมไปกดหมดละ
ไม่เปื่อยไม่อะไรเลยเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไร มันไม่มีทางอ่ะเพราะไม่งั้นอ่ะแต่ละเซิร์ฟหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอืมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่าถ้าผมถามแต่ความแตกต่างของเซิร์ฟอื่นหรือที่ที่ที่เราเล่นผ่านมาสิ่งที่แตกต่างคืออะไร มันคือการพูดคุยหรือว่าอย่างเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยปกติถ้าเมื่อกี้พี่แจ็คไม่มาเล่นกับผมหรือไม่มาเดิน story กับผมอะคนที่คนที่เดิน story หรืออะไรในเมืองหลายๆอย่างอะคือมันมันมันสิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่ทำให้เราไม่เปื่อยแล้วมันมันสนุกให้มันเป็นเรื่องเป็นราวอย่าลืมว่ามันคือ roleplay อะไรเงี้ย ใช่ครับผมจะบอกอย่างนี้ว่าคุณจะไปหวังพึ่งกับระบบหรืออะไรเงี้ยเพื่อที่จะทำให้ตัวคุณไม่เปื่อยไม่ได้หรอกเพราะสุดท้ายอะคุณเล่นกิจกรรมไปหรือว่ามินิเกมอะไรมาก็แล้วแต่ มันก็ได้แค่ชั่วขณะแหละเกมเนี้ยมันเป็นเกมสังคมมันเป็นเกม แบบเอออะไรอย่างเงี้ยมันมันมันไม่พ้นเรื่องพวกนี้หรอกครับอันนี้ผมจะพูดให้ฟังอย่างนี้ อืมมัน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 เป็นอย่างนี้จริงๆครับอย่างเช่นตอนที่เราอยู่แฟมหรือว่าตอนอยู่วอตอะอยู่วอตเขามีกิจกรรมอะไรให้เขาเรียกว่าอะไรอะเราทำอะไรกันนะช่วงนั้นผมว่าก็ไม่พ้นพูดคุยนะ เออแบบการที่เราไปคุยกับอาเฉิน หรือว่าเราแบบเจอรุ่นใหญ่รุ่นโตเนี่ยแค่ไม่กี่นาทีหรือว่าไม่กี่ไม่กี่วิหรืออะไรแค่เนี้ยมันมันก็ มันก็ถือเป็นสิ่งที่แบบเออสนุกแล้วหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยมันมันหลายๆอย่าง ถูกไหมครับใช่เพราะฉะนั้นนะบางทีผมผมจะบอกอย่างนี้ว่า ต้องต้องต้องดูที่ เขาเรียกว่าอะไรอะวิธีการเล่นของเราด้วยหรืออะไรด้วยว่าเราต้องการสิ่งไหน เออแต่ว่าถ้าเกิดพูดอีกมุมนึงเออเราอยากเล่นการตีที่มันแปลกใหม่หรืออะไรเงี้ยเอออันนี้อันนี้ก็ผมว่าก็ก็เข้าใจได้มันก็มันก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ อืม หรือว่าถ้ายกตัวอย่าง เออแบบผมก็ช่วงที่ผมเป็นประชาชนที่แฟมผมมี story ตลอดนะผมมีอะไรเข้าหาตลอดแต่ผมก็เข้าใจแหละว่ายุคเนี้ยมันไม่สามารถเล่นอะไรได้แล้วเหมือนผมเอ้ยเหมือนที่เขาเหมือนที่จะเล่นอะไรเลื้อนๆอ่ะมันก็ไม่ได้แล้ว story บิด story ตีแล้วปลอมตัวหรือว่า story แบบที่ ที่แบบว่าสตรีมเมอร์สู่สตรีมเมอร์ อ่าเพราะว่าถ้าเกิดสตรีมเมอร์สู่สตรีมเมอร์จะจะเป็นอันเข้าใจว่าเออแม่งเป็นเรื่องเป็นราวเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันก็มันก็มันก็จะมีหลายมุมมองหลายหลายอย่างที่หักดิบกันได้หรือว่าหลายอย่างที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันมันเป็นสิ่งที่ มันอยู่ที่คนเล่นเลย อันนี้ผมพูดจริงๆอืม นะครับ ประมาณนี้พูดให้ฟังชิวๆฟัง
อยากให้มีมีวงโปรของแบบงานรอบ
ไอ้ขึ้นรถขึ้นรถกันให้พร้อมดิจะได้รู้ว่าขาดหรือไม่ขาดไปขึ้นรถกันให้พร้อม
อ่า อ่า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
คนอ่าเรื่องเนี่ยอยากให้มีวงโปรของอะทันทันทันพี่นะ
เออขึ้นรถกันให้พร้อม
เอาเพนเข้าโต๊ะได้ไหมพี่ต้าต้องต้องตอบดูว่าทำไมถึงเอาเข้าได้และไม่ได้
เพลงเข้าโต๊ะครับเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะได้เข้าได้
ครับ
เขาแต่ว่าก็เป็นห่วงคอมมูพวกเรานั่นแหละจริงๆเข้าได้ครับแต่ทำไมมันปกติสภาซื้อได้ตลอดเลยนะ มันติดตรงไหนหรือเปล่าเพน
อืม
ซื้อง่ายขายคล่องอยู่นะเพน
ยาแบบ
อันนั้นผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร
เดี๋ยววันจันทร์ลองคุยกันดูก็ได้ครับเดี๋ยววันจันทร์ลองคุยกันดูก็ได้
อะไรจอเบีย
เรื่องแลนด์มาร์กหน่วงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ในรวมเลยครับไอ้เกี่ยวกับหน่วงแหลกหลุดเนี่ยมันน่าจะอยู่ในรวมกับไอ้ที่จะลดสล็อตเลย
เคสอะไม่มีเคสเหรอ
ไม่เคยพูดเลยวะ
กิจกรรมใหม่ของหน่วยงานเหรอ โอเค เดี๋ยวผมลองไปคุยกันดู เข้าใจอยู่ครับอันนี้ เพราะว่ามันก็ช่วงช่วงนี้หน่วยงานมันก็แค่ไล่งานดำเนาะมันยังไม่ได้มีไล่ story
บอกเพื่อนขึ้นรถได้ปะไปขึ้นรถเอาให้เตรียมตัวให้หน่อยน้อง ขึ้นรถหน่อยตรงแลนด์อะหลายคนอะขึ้นรถไปหน่อย
ผมมาเลเวลล่างที่ไหนของของของ
หาพี่ติ๋มเลยของอะ
มันใช้แบบเดิมเหรออันนี้ อยากเปลี่ยนเหรอ ยู ไอ อะนะ
แล้วจะอยากได้แบบนี้กันไหมซ่อนที่ว่าซ่อนคนได้เงี้ยขวามือ
เสนอระบบอ่ะระบบโอนรถหรือเช่ารถเนี่ย อันนี้คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ โอเคงานไข่มุก เดี๋ยวผมจัดไอ้ไอ้ไอ้ไข่มุกเนี่ยง่ายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับแก้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันเนี้ยเช้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้แอดมินชี้แจงว่าปรับอะไรไปบ้าง
อืม
ปรับกันโอเค เดี๋ยวผมไอ้แบตจดไว้กันนะเรื่องเรื่องปรับ ยู ไอ อะของการแต่งตัวร้านค้า
DMH เปมา สิบ บาท วันนี้ตีกี่โมงครับ
รถเก่าๆไม่ได้ปรับ น่าจะไม่ได้ปรับอาจจะ
หนึ่งนาที
ปรับแค่เฉพาะรถที่เปิดใหม่ไอไอไอที่หลังหลังจากการเปิดเข้ามาครับ น่าจะปรับเท่านั้นครับ ถ้าไหนที่มันยังรู้สึกว่ามันมันยังไม่โอเคอะนะเพราะว่าเรื่องรถผมไม่ได้ยุ่งยุ่งยุ่งไงก็ต้องเรื่องรถเนี่ยโดโดต้องตอบเลย ว่าอันไหนที่โดจะปรับอีกไหม งัดร้านงัดบ้าน งัดร้านอ่ะน่าจะ มีบางอันที่ ไอ้งัดร้านลูกน่าจะไม่ไม่จำกัดจำนวนคนเล่นครับแต่ว่างัดร้าน แบบขึ้นเวลาเนาะอาจจะจำกัดครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องปืนด้วยอันนั้นก็เดี๋ยวต้องรอสภาเขาสรุปครับ ว่าจะใช้ปืนได้กี่กระบอกต่อกิจกรรม อยากได้เหรอยิงสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้ามาได้นะเพราะจะได้
เปมา
ได้ฟาร์มใหม่ๆแต่ว่าจริงๆมีมีทำเรื่องเกี่ยวกับงานฟาร์มใหม่อยู่
เอาโต๊ะบาร์ออกได้ไหมมันจะมีพวกผีพนันพี่เอน้องสองคนบ้าตรีปรายคิดไรไม่ออกบอกโต๊ะบาร์
อันนั้น อันนั้นเป็นที่สันดานนะครับ อันนั้นเป็นที่แบบกระดูกอะอยู่ที่ไข่กระดูกครับ เอาง่ายๆนะถ้าไม่มีโต๊ะบาร์กูก็ปล่อยยิงฉุบอะอีโมดในเกมอะกูปล่อยยิงฉุบพนันกันหาอะไรเดิมพันได้หมดอะอืม เออ ไม่มีโต๊ะบาร์มันหาได้หมดทำไม เปิดหาจอทีวีเปิด
เดี๋ยวผมต้อง
ไฮโลดิ
ผมเช็คไปแล้วนะมันก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นแล้วก็
ตั้งว่านาทีเนี่ย
มันยังไม่สามารถ
ไม่ได้นาที
ผมผมตีบวกสี่ติดไอ้เหี้ย
ได้มากขนาดนั้นนะตอนเนี้ย
เออ
เอาดีปืนขาวต่อดิ
บอกแล้วมันติดง่ายกูบอกแล้วไง ไอ้ตุ๊ด
ตอนนั้นที่ไหนอะ
สนามบินค่ายทหาร
ไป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 ใครฟังประชุมอยู่อะไรปิดปิดกันเลยตัดตัดเลยเราเข้าเข้าเข้า
พี่ติ๋มแคส
เราเข้าสู่โหมดนี่เลยฆ่าคนแล้วนะ
ไม่บอกให้มันตีมันก็ไม่ตีหรอกไอ้จันอะ
เฮียเอ้ยสัตว์
ไว้ไว้
ใครบวกสี่ติด
พร้อมพร้อมห้าคนแล้วพร้อมห้าคนแล้วใครบวกสี่ติดวะ
ไอ้ตันติด
ตาลในตาลติดแล้วไอ้ตันติดแล้ว ปืนขาวเจ๊ไม่มีไทเทเนียมมาเอาเจ๊ไทเทเนียมมา
เอานี่ แมกกาซีนนี่ในตู้นี้เอาเลย
เจ๊ไม่มีกิฟมาเอาเจ๊มาเจ๊
กูชอบ energy พวกมึง เอาอีกเอาอีก
ไอ้มียี่สิบสามเองอะ
แคสคนหนึ่งนะเมื่อกี้รอเซตของอันนี้มาแล้วเขาแคสเลย
ไปที่เหลือไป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 มารวม